เวลา 15:27 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังโรงแรมบียอนด์รีสอร์ทกะตะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตต้าครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมแข่งขันกีฬาเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงสืบสานงานทางด้านกีฬาเรือใบให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติทรงส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากล ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานโดยในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่ 7 ประเภทและเรือใบเล็ก 4 ประเภทมีนักกีฬาจากกว่า 10 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเช่นญี่ปุ่นอังกฤษและฝรั่งเศสการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตต้าจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2530 ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอดโดยปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-9 ธันวาคม 2566 โดยเป็นช่วงการแข่งขัน 5 วัน วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ ในช่วงเช้าของวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น IRC Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขเรือ THA 72 ณ หาดกาตะโดยมีสมาชิกในทีมจำนวน 14 คนในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยเข้าร่วมด้วยโดยทรงทำหน้าที่ต่างๆระหว่างการแข่งขันเรือใบเช่นการชักใบเรือการปรับใบเรือโดยทรงมีทักษะในการบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ 2 ชั่วโมง 50 นาทีการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชียซึ่งประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตต้าโดยในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวน 4 ลำจาก 3 ประเทศได้แก่ไทยออสเตรเลียและอเมริกา ภูเก็ตคิงส์คัพริกาตาถือเป็นงานแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย ทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ต ปี 2566 ถึง 2570 เพื่อพัฒนามารีนาฮับให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก พัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี ซึ่งเป็นหนึ่งใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จากการจัดการแข่งขันได้รับผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวัง มีเงินสะพัดกว่า 200 ล้านบาท ตลอดสัปดาห์ของการจัดการแข่งขัน จังหวัดภูเก็ตได้เป็นที่รู้จักในหมู่ของนักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้น รวมถึงการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักกีฬาเยาวชนที่ต้องการฝึกฝนทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากลอันจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬาเยาวชน เพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไปสำหรับการแข่งขันในวันนี้ ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ในทั้งสองรอบการแข่งขัน